มามาทีหลังนะคะ เพราะว่า นี่ มาไม่ทันนะคะ ไม่ได้ ปวดเข่าอะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาทำบุญให้น้อง วันนี้มาทำบุญให้น้องนะคะ อยู่ที่นครนายกนะคะ วัดเขาเพิ่มค่ะ คนเยอะมากทุกคน มามาทีหลังนะคะ เพราะว่า นี่ มาไม่ทันนะคะ
กับญาติพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับ ร่วมกันนะครับถวายผ้า ผ้าหนึ่งผ้าส่งน้ำพระในวันสงกรานต์นะครับตามประเพณีของบ้านเรานะครับ ในการทำบุญตักบาตร ประเพณี
มองอยู่ว่า ช่วยงานมาสามวันไม่ลุกไม่ไหว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำบุญให้น้องนะคะ วันสงกรานต์นะคะนี่ อันนี้เราลงมาจากข้างบนแล้วนะคะ
อันนี้ ของแม่ใช่ไหม
แม่
เออดาวของแม่
อ๋อเขาใส่แล้ว อันนี้ของ เนี่ยเอาไปให้ แจกันอันหนึ่ง เอากระถางทูบนั่นน่ะ
ลูกพี่สาวไง
เอาอันนั้นมาใส่ดิ
ลูกพี่สาวที่อ่าน
แจกันเมื่อกี้อะ
ปวดเข่าอะ
เยอะมาก
นี่ค่ะ ฟังพระเทศน์ค่ะ
มาทีหลังมาสาธุเลย อย่านะ อย่ากินนะ บอกว่าอย่ากิน
แล้ว
เอามานี่กินเอง
พระบา
แล้วกูเห็นถวายเลย
เขาถวายยังไงคะไม่กล่าวคำถวายหน่อย
ไม่ต้อง ไม่มี
อ๋อนี่มีแต่ทอง
ปูเผาเลย
ตายาสันนาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังวินาสิโตเปตานะภูจา
ต้องพามันมาหาม้าก่อน ทำไมก่อน ก่อน ก็ได้ชักได้หมดเลย สองลูกก็ชักได้ค่ะ ก็จะไปเลยก็เนี่ยกำลังไหว้พระกันอยู่ที่วัดลุงน้อยมา มามา
กดไลค์กดไลค์ เอ้ยวางหัวหมา ทักทายหน่อยค่ะ ทักทายเลย กลับบ้านแล้วนะคะ ร้อนมากไม่ไหวเหงื่อแตกก็พักเลย
ร้อนจริง
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อนมากเลย เขาเริ่มทยอยกลับกันหมดแล้ว